สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจุ๊บชาแนลนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ร่องน้ำเขียวๆอย่างเงี้ยที่มันเกาะติด ผนัง ร่องน้ำบ้านเรา เขียวๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ มันเกาะฝังแน่น แบบเนี้ย จะแก้อย่างไรไม่ให้มัน เป็นอย่างเนี้ย ทำอย่างไรให้มันหายได้แบบ ขาวหมดจดสะอาดเลย ป้าจุ๊บมีวิธีค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะทุกคน นี่เลยค่ะไฮเตอร์ค่ะ ไฮเตอร์ แบบนี้เลยค่ะขวดใหญ่อย่างนี้แหละ เราเปิดมาใช้เลยนะคะทุกคน ราดไปตรงที่เราเห็นมันเป็นเขียวๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน ข้างๆ ข้างๆนะคะ ทิ้งไว้สัก 1-2-3 นาทีเต็มที่นะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักเรามา เอาแปรง แบบนี้แปรงสีฟันแบบนี้ค่ะของเรานี่แหละ ขัด แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆออกขาวสะอาดเกลี้ยง ง่าย แป๊บเดียวเองค่ะเพื่อนๆ มันจะ ร่องน้ำมันจะหายจาก ดำๆนะคะ ขัดไปเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ถูๆแป๊บเดียวค่ะเอ๊ะคราบดำๆคราบดำๆ ที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะหายไปค่ะ เนี่ย แบบนี้ค่ะ มันเขย่าหน่อยเพราะว่าป้าจุ๊บ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมาด้วยเมื่อกี้เดินลงมาจากห้อง เพื่อนๆดูนะคะแป๊บเดียว เราใช้วิธีขัดแล้วก็ไม่ เหนื่อยแรงเราเบาแรงมาก เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ หลุดแล้วสะอาดหมดแล้ว ถ้าเราทำความสะอาดนะ ตามซอกต่างๆในบ้านเราอ่ะ เพื่อนๆทำได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวป้าจุ๊บจะ สาธิตให้ดูค่ะ ไม่ได้ ตัดต่อนะคะป้าจุ๊บทำแบบให้เห็น ทุกช็อตของที่บ้านเลย แต่ว่าเอาแค่ตรงที่ป้าจุ๊บทำให้ดูเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สะอาด คราบสีเขียวๆเมื่อกี้เนี่ยหายเกลี้ยง เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เบาแรงเราด้วย ไม่หนักไม่เหนื่อยแรงเราแล้วก็ประหยัดเวลา คือเราช่วงที่เราคิดว่าเราจะทำอะไรตรงไหนเนี่ยเอาไฮเตอร์ราดไว้เลยค่ะ ไม่แพงด้วยประหยัดงบประมาณในการทำความสะอาด ในพื้นที่ที่เราจะทำได้ง่าย ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ